Bounds.
ก็ต้องกล่าวสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านพบกับรายการ Sky Gaming Casting TV กันแล้วผมโอเค วันนี้มาอยู่กับเกม Minecraft Pocket Edition ใน 0.13.0 Alpha Build 3 โอเคนะครับก็มาในสภาพแก้บั๊กนะฮะมันน่าจะแก้บั๊กนะผมเนี่ยเพราะผมดูแล้ว นี่ ปุ๊บ เนี่ย ก็ธรรมดาครับผม เนี่ยแก้บั๊กจริงๆฮะ แก้บั๊กพวก redstone ทำงานไวขึ้นครับผม นี่ อย่างนี้นะฮะ อย่างนี้บ้างนะครับ นี่ โอเคนะลองดูไหมเนี่ยของไม่ได้เพิ่มมาเลยนะครับ นี่ก็เหมือนเดิม อยู่เหมือนเดิมครับ นี่ไอ้พวกนี้ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะชึบ นี่ก็ไม่มีอะไรเพิ่มมานะผมลองดูอีกทีครับ นี่ <coughs> ก็เล่นกันคลายเครียดนะผมนะ ก็ถ้าเป็นบิวนี่จะเป็นในสภาพแก้บั๊กนะผม ถ้าเป็นแบบตัวเต็มมันจะมีแบบ 0.0.13 หรือ 0.14 อะไรก็ว่าไปนะฮะ นี่ครับ เนี่ยกล่องเพลงก็เหมือนเดิมครับผม redstone ก็วางได้เหมือนเดิมนะ นี่ วางได้เหมือนเดิมนะครับ โอเคฮะชึบปึ๊บรางรถไฟก็เหมือนเดิมครับผม <coughs> โอเคชึบชึบก็นี่ก็เหมือนเดิมครับแผงโซลาร์เซลล์กระต่ายก็เหมือนเดิมนะไม่เป็นไรเปลี่ยนแปลงครับมันแก้บั๊กนะฮะชึบนะ นี่ แก้บั๊กนะผม นี่เลย เป็นเหยียบแบบทองนะฮะ ก็มาใหม่ โอเค วันนี้เราก็ขออำลาไปก่อนนะแคสน้อยช่างมันนะผม ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็แชร์กันด้วยนะฮะ นะครับ ลิงก์อยู่ใต้ล่างนะครับ เพราะว่าถ้าอยากจะโหลดนะฮะ โอเค ถ้าไม่โหลดก็แล้วแต่นะครับผม โอเค ก็ขออำลาเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ